สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี หรือลาวรอบดึกนะครับออกเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับผมทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เลือกเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับใครไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะใครชอบก็ค่อยจัดนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะมาชมกันเลยนะครับ แปดกับเก้านะครับสาม สอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้านะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาคนออกก่อนครับ เดี๋ยวนะครับ
รวมไปถึงจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าเนื้อของแชมพูเป็นยังไงบ้างกลิ่นเดี๋ยวดมให้ว่าเป็นยังไงบ้างแต่บอกได้เลยว่าเหมือนเข้าสปายังไง
จุดทันนะครับสองแปดสามแปดสี่แปดเก้าแปด สี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเก้าเก้านะครับ สองสามสี่ห้าหกนะครับ แปดหกแปด
เป็นไงพี่ กลิ่นมันจะมีความหอมอย่างลักชู นี่คุณผู้ชมฮะผมให้คุณผู้ชมดูตัวของเนื้อก่อน นี่และดูตัวของฟอง เลยนี่นุ่มเชียว นี่เห็นไหมกลิ่นมันหอมมากมีความแบบละมุนละมุนหอม หอมมาถึงนี่เลยคุณ ตอนนี้กลิ่นหอมมาถึงนี่ตายแล้วถ้าหลับตาก็นึกว่าเข้าสปา เกาหลีอยากให้คุณผู้ชมลองดูแบบไม่สดตอนนี้เป็นสดนะนี่ผมเอา จำลองการทำครีม
โอเคนะครับถามนี้เนาะ ขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดี โชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงครับครับ
ทำให้ ตัวของความหอมมันคงทนนะ